คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมต้องมีอายุ แปด ปีขึ้นไป และปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ผม MRBROWN เช่นเคย ตอนนี้อยู่ในซีรีส์ Call of Duty Modern Warfare สอง นั่นเองนะครับ part สุดท้ายของซีรีส์ภาค สอง นะ บุคคลที่ต้องการตัว จอห์นไพรซ์โซปแม็กทาวิชนะครับ
We got one good U M P.
เรามียู เอ็ม พี หนึ่งกระบอกแต่พวกมันมีเป็นพัน
They are thousands. We don't even know if Makarov's intel's any good. Price?
ไพรซ์
Price?
ไพรซ์
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on earth. But I think that's a luxury, not a curse.
อืม อืม
To know you're close to the end is a kind of freedom.
อืม
Good time to take inventory.
อืม มันจะอยู่ หน้าประวัติศาสตร์
Our guns outnumbered, out of our minds on a suicide mission, but the sand and rocks here stained with thousands of years of warfare,
อืม อืม
they will remember us.
ทุกคนจะจดจำเราไว้
Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breathless elephant
เราทำให้โลกใบนี้เห็นว่าเรา ไม่ใช่คน
with a bullet in our hearts and one goal in sight.
ที่ คิดร้ายต่อโลกใบนี้
We
เรา
will kill him.
จะฆ่ามัน หมายถึงไอ้เชฟเพิร์ดนะฮะ เราจะฆ่ามัน แท็กกิ้งที่โซกัปตันโซปแม็กทาวิชครับตอนนี้ วันที่เจ็ดนะฮะ วันนี้ผมปรับเป็น normal แล้วก็เปิด shadow ด้วย ใช้รอตรงนี้อีกสามชั่วโมง โอเค เฮ้ยโชคดีเพื่อนๆ มาแล้วครับ นี่คือภาพคือแบบว่าปรับ normal แล้วก็ปรับไอ้นี่ด้วยครับ ให้ไม่มีเงา ก็ลื่นอยู่นะ ไปซบ ไปดูตรงหน้า โอ้ย เราต้องเข้าในถ้ำ เวกเตอร์นะครับ อยู่ก่อน เดี๋ยวเพิ่งยิง มาข้อมูลที่มาคาร์ลมาให้มา มันดูทรงน่าจะถูกนะ ถูกจริงๆซะด้วย ดีแล้วที่มันไปด้านซ้าย อืม ตอนนี้เสียงวอลของไอ้ฝั่งเชฟเพิร์ดนะ ผมไปดูข้อมูลมาแล้ว ไอ้พวกนี้คือพวก Shadow Company มันแข่งกับไซไอ้มันแข่งกับไอ้นี่ไหมโอเคเราจากการด้านซ้าย พร้อมยังอืมสองตัว พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง แตก ตาย ไป พื้นที่เปิดแล้ว เราจะเข้าด้านหลังมัน ชุบ เปลี่ยนไปเวกเตอร์ครับ เงียบๆแล้วไปซะ มาแล้วจ้า โดน เงียบ เราไม่มีเวลามากแล้วเราต้องรีบไป ตรงไหน อ๋อ ไป ถ้ายังไม่คิดว่าเป็นเจมส์บอนด์ไงวะนะ ไป คลิกซ้ายครับ ใครที่ทำแบบนี้ได้โคตรเก่งอ่ะ มาแล้วเว้ย มีสองตัวอยู่ตรงทางปากถ้ำ จัดการซะ อืมหลังตายซะ แตก ขอตันไปใช้สกาวะ ไปเถอะ ผมใช้เวกเตอร์นะ ของโซฟ อืม มีศัตรูหนึ่งคน อยู่หน้าทะอยู่หน้า โอเค โอ้ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มีแถวหนึ่งมาทางนี้ ลองเข้ามาทางนี้ ปล่อยให้มันผ่านไป บูโชเรียกเซเว่น เราติดขาดการติดต่อกับดิปเปอร์ดิปเปอร์ไฟ น่าจะถูกเอ่อพายุทะเลทรายเล่นงานแล้วมั้ง เราต้องไปเช็คก่อน อืม ออกไซด์รับทราบ บุชเชอร์เลิกกัน เราจัดการมันหรือว่าปล่อยมันก็ได้ พาทิ้งหมดละ แตกซะ ฝันดีวะ ไปกันเถอะ ไม่ได้ยินกันจริงๆอะนะโหฝากกันทั้งทีไอ้ทั้งทั้งกองอะเดี๋ยวก่อนนะโหแม่งเยอะขนาดนี้โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงทางด้านขวา โอเค มาแล้ว ซบ มีศัตรูมาทางอืม อืม ฉันจัดการด้านขวา two one เฮียไปได้แล้ว รับทราบ กัปตันพอยส์ผมกัปตันโซบแม็กทาวิช ถ้าใครอยากเห็นภาคแรกนะก็สามารถ สามารถไปขอไปได้นะ เพราะว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าใครคือโซบใครชื่อ ตอนแรกๆเลยนะ จะมีคนชื่อแก๊สนะ เพื่อนกัปตันไป เคลียร์ซะ ตายห่า ใช้ปืนอะไรทุกสอง ไปเดี๋ยว อืม อืมเฮียไปโก พร้อมยัง เปิดประตูประตู บิชเลย มาแล้วมาแล้ว ทำเลย บิชชี่ บิชชี่ เข้าไปเลย แฟชน้ำไปก่อน Hell yeah motherfucker โอ้เยอะเลย แตก ยิงเลย ยิงเลย รับทราบ มีศัตรู ระวังด้วย ไม่ต้องระวังหรอก ระวังกูเนี่ย จะฆ่าพวกเอง หลบก่อน หลบหลบหลบ มีเลยลูกซองอยู่เมื่อกี้นี้ แขวนไปตรงนั้น แตกไปดิ มา reloading ตันซบระวัง เคลียร์สอง เคลียร์ไป ดิสโปนายเรา ซบได้หยิบโล่มารับทราบ ออกไซด์เราไม่ได้ เราไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นทางทางเดินย้ำว่าเราไม่ได้อนุญาตขึ้นไปทางเดิน โอเคนายนายไปทางเดินซะเดี๋ยวฉันจะป้องกันไว้ได้โอ้ มาเหรอมาเหรออืมแตกไปดิ เคลียร์ เคลียร์แล้ว บูเชอร์ บูเชอร์ระวังด้วยโกอีเกิลกำลังไปที่ แอล ซี รับทราบโกอีเกิลน่าจะเป็นเชฟเพิร์ด เราต้องรีบเราต้องเร่งเวลาแล้วโซฟไปแล้ว ไอ้พวกนี้ก่อน จ้าสาดให้หมด สาดสาดสาดแลมโบ้ไว้ร้อยนัด มันจะเคลียร์ไปละ ระวังด้วย follow captainprice อะไรอะไร ใครยิงใครยิง บูเชอร์เซเว่นเรากำลังเข้าไปทางหลุมระวังด้วย ยิงมันยิงมันให้หมด แตก โอ้ย ระวังด้วยมันอยู่ในสโมก ไปแล้วเว้ย อุ๊ยอะไร เอ็ม พี ไฟ มา hell yeah สกาติดสโคป แตก ระเบิด แตก ดินดิน แตก ระเบิดไปกิน แตกแตก แตกไหมแตกสิโอ้ยมามา กัปตันไพโอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ย แตก โอ้ยสวัสดีครับ เราต้องไปทางนู้นเร็ว แตก แตกซะไอเวน อุ้ย ยื้อไว้เหรอจะยื้อทำไม บูเชอร์เรียกออกไซด์ เราจะปิดประตูแล้ว เอ้ยระเบิดเข้าไปแล้วไม่ทันว่ะ บิชใช่ไหม โอ้ยไปละ รีบเข้าไปละ โอ้ยเปิดประตูได้แล้วเร็วๆมาแล้วบิชมาพร้อมกับตันไพส์ แตก ยิง หัวแตกเลี้ยงตัวเฮลเย่ นี่โกอิงเรียกว่าโกอิงเกิล อืม ฉันรู้ว่าพวกนายฟังอยู่โซฟไพส์ แกจะตายอยู่ในนั้นหรือว่าจะออกมา เชฟเพิร์ดเลิกกัน เดี๋ยวมึงได้ตายแน่ไอเชฟเพิร์ด กูบอกเลย เดี๋ยวต่อตายแน่นอน รีบไปเร็ว รีบเร็วไม่มี โอ้ย ถ้ามันจะถล่มแล้วระวังโอ้ย ตายไหมเนี่ย อืม นี่โกเองก็ยิงได้แล้ว ยิงตามตำแหน่งที่ฉัน mark ไว้ ท่านครับแต่ยังมีคนของเรายังอยู่ที่ตรงนั้นครับท่าน นั่นไม่ใช่คำแนะนำนี่คำสั่ง รับทราบครับยิงได้เลย โซฟมามาแล้วนี่ก็ลบเร็วลบเร็ว อุ้ยหมอบเลยอะ ไอเชฟเพิร์ดกูเชื่อแล้วตั้งแต่ อี พี แรกแล้วที่มันสั่งยิงระเบิดอะ เฮ้ยอะไรไปดูอีเมลโอ้ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วรับทราบครับ เฮ้ยสอยแม่งเลย ไปโดนโถเว้ย เสียของหมด ไปแล้ว แตก เฮ้ย แตก โอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยชุบ เคลียร์ มาไปไหน ออกไซด์เหรอ โอ้ย ว้าฮ่าฮ่า จะไปไหนไม่ต้องรอด ปืน เอ ซี อาร์ นี่ผมปืนที่แบบว่าถนัดสุดละ หลบเหรอ <laughs> เละ อุ้ยอุ้ย ระวังเราเราต้องรีบไปแล้วโซบเร็วรับทราบเลี้ยงมืออยู่ อุ้ยเข้าซ้ายขวาเข้า อุ้ยอุ้ยสับไป โซบไปเลยตามมา ต้องมามาหรอกไอ้นี่มันอยู่ มาแล้วนะ จัดการแล้ว โอเค เวกเตอร์ เสร็จผมมันจะกำลังหนีเร็วเราต้องรีบเราต้องรีบแล้วโซบเร็ว รับทราบ มา บุคคลที่ต้องการตัวโซบแล้วก็กัปตันไพครับ ขึ้นสัญญาณเสียงนะฮะ คืออะไรวะ แล้ว นี่คือเสียง ประวัติศาสตร์จะบันทึกผู้ชนะไว้ อืมแต่จะไม่บันทึกผู้แพ้ไว้ แต่ก็ถูกบิดเบือนข้อมูล อืมให้กับผู้ที่แพ้เชฟเพิร์ดมันทำให้โลกใบนี้แปดเปื้อน อืมแล้วเปเปื้อนด้วยเลือดของพวกมัน
The greatest trick a liar ever played on history.
มันทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป
His truth will be the truth, but only if he lives.
ถ้าเราจะสู้เราจะต้องตาย
And we die.
ถ้าจะฆ่ามันเราก็ต้องตายไปด้วย โอ้ย แม่งเอาแลกเลือด ล้างแค้นให้โซฟแล้วก็ roach ครับ ตัวละครที่เก่งที่สุดในโลก เพราะเราเล่นเอง เอ้ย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 ไม่ทันแล้ว ของของเมื่อกี้เห็น มาแล้ว ให้ขับตามเหรอ น่าใช่แล้วครับ เอียงซ้าย เอียงซ้าย W A S D โอเคเหมือนเดิม ปืน แตก มาดิเว้ย เฮ้ยแย่ ระเบิด แตก พวกของใช้เพลินมาเลยแหลก บ้าเมืองแหลกมาแล้วว้ายูซี่ แตกซะ อุ้ย เพียบเลยอะ เอียงซ้ายเลยอะ มาแล้ว อุ้ย ระเบิด มาแล้ว ระเบิด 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 อุ้ย อุ้ย ทางช่องเขาเร็ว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  อย่า อย่าชน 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 สว่างแล้ว สว่างแล้ว captainprice โอ้ย จะเปิด เรามาถึงพื้นที่กว้างแล้ว ระวัง เฮ้ย จะเสือก อย่าเสือก อย่ายุ่ง ระวัง หลบหอด้วย ระวัง เร็ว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  โอ้ย let's go เร็ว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  แล้วก็ตามมัน ทิ้งห่านสะบัดทิ้งมาซะ รับทราบ มามา มา มา ตัวไหนก็มาเลย ตามมาแล้ว อย่ายุ่ง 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 มาดูเว้ย สลัดผมมาออกไปให้ได้โซบรับทราบ ระวังฮอด้วย โซระวังด้วย หลังสะพาน เฮ้ย มึงจะหนีรอดนะ ไอเชฟเพิร์ด เว้ย เว้ยระวังด้วย โอเค ทางช่องเขาระวัง เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เฮลเย่ มาแล้ววะ แม่งเราที่เป่งเลยตอนนี้ มามามา ตายละ โอ้ยไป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 โอ้ตั้งตัวได้ละ ไม่กี่เอ้ย จะถึงแล้ว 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 จะถึงไอ้เชฟเพิร์ดแล้ว แตก แตก แตกกันหมด เฮ้ย แตก อย่าเสือก เข้ามาเฮ้ย เกม save แล้ววะ เอาวะ ลบลบลบ มันจะจารึกหน้าเราไว้นะฮะ <laughs> เขาบอก กัปตันโซฟแม็กทาวิสแล้วก็กัปตันไพครับ ไล่ล่าใจนายพลเชฟเพิร์ด มาแล้ว โอ้เรากำลังไป แจ้งสถานการณ์มาด้วยผมเรากำลังรับรับท่านครับ รับทราบ เราถูกศัตรูไล่ล่า มาแล้วเว้ย เฮ้ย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  ยิงยิงโอ้โซบอยู่นิ่งๆไว้ โถ่เว้ย โซบสโลไว้ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งรับทราบ ลงแล้ว ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับไม่ทันแล้วว่ะย้อนกลับไม่ได้ว่ะกัปตันโอ้ ล่วงคู่โอ้ย เอาซะเรื่องเลยเป็นเรื่องเลย โคตรมัน <laughs> การแข่งเลยคือมันมากอะ โอเคกำลังโหลดฉากโอ้ ตายไปเนี่ยน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง โซฟแล้วก็ กัปตันไพนะ ไลล่าไอ้โจรชั่วไม่ได้โจรชั่วดินายพลชั่วมากกว่าภารกิจฆ่าเชฟเพิร์ดเอ้ยมันจริงๆเลยชอบจริงๆเลยคำสั่งนี้ <coughs> เดี๋ยวรอดมาได้นะ โอ้ย ชุดคอนแทคฟอร์สก็จะเป็นแบบนี้เลยถุงมือเขียว โอ้ยมา อยากเห็นวัดอีฟจังว่าถ้ามันถ้า Ghost และ roach ไม่ตายเป็นไงวะ เซอาเซไปทางไหนอะ ไปทางซากงอฮอนมันตกแล้วกันนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยใคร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 เอาไม่ใช่ไอ้ไซเพิร์ดไอ้ไซเพิร์ด เฮ้ย อี อืมตายหาซะไอ้พวกเชฟเพิร์ดกูฆ่าหมดแหละ โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่รอดไอ้นี่รอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยปืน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 อ้าวกระสุนหมดตายแล้วมึงมึงตาย ตายซะไอ้เชฟเพิร์ดมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเน่เน่เชฟเพิร์ดไอ้เชฟเพิร์ดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยไม่โดนโอ้ อีกนิดเดียวเองวิ่งดิวิ่งวิ่งโอ้ยมันไปไหนวะเห็นข้างล่างอยู่แถวนี้ โอ้โอ้โอ้แม่งเอฟเฟกต์ตกอ๋อ frame rate ตกเว้ย ในเสียงไออยู่ด้านซ้ายขวาไออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจอแล้วเข้า เออ อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง เฮ้ยโอ้ยปังเต็มหน้า เฮ้ยปากเข้าคอโอ้โหปากเข้าอกชิบเป่งแล้วไง ห้าปีก่อน กูเสียลูกน้องไปสามหมื่นคน และแม่งก็มองกูอย่างเดียว โลกใบนี้แม่งมัวแต่มองไม่เคยช่วยหาเลยโอ้ พรุ่งนี้จะไม่มีการคัดเลือกทหาร และคนรักชาติ และจะไม่มีการสูญเสียอีก กูรู้ว่ามึงต้องเข้าใจ ไป เกือบแล้วกูเรียกกัปตันไพมาบวกว่ะ Mortal Kombat ไปคลิกซ้ายมา ซ้ายซ้ายซ้าย เอาคลิกขวาคลิกขวาโอเคคลิกขวาคลิกขวา ซ้าย ขวาซ้ายขวาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตัดได้แล้วเอ้าเฮ้ยเอาแล้วส้นตีนไม่ทักโลก อ้าว ดูเขาสองคนมาต่อยกันฮะเออ มา นายพลกับกัปตันมาต่อยกันฮะเออเออ เอาวะ อ่ะอืมเอาวะเออ เออหลบได้วะ เอ้ยอ้าวกัปตัน กัปตันเราบาดเจ็บไหม อ่ะขออภัยครับ กัปตันเราบาดเจ็บฮะ มีมีดปักอยู่ตรงอกเลยอ่ะเจ็บมั้ยเนี่ย F กด F อ่ะ กด F อ่ะกด F รัวๆเลยเหรอ อ่ะกด F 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 โอ้ยกัปตันกัปตัน ตันจะไม่ตาย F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  กด F คีย์บอร์ดพังพอดีวันนี้ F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  เอาอีกเอาอีกเอาแม่งออกมา ฆ่าแม่งไอเชฟเพิร์ด เพื่อโซบและ roach ครับอออกแล้วเว้ย เจ็บสาหัสเลยเนี่ย ถือว่าตายของมึงแล้วไอเชฟเพิร์ด เชฟเพิร์ด ลุกขึ้นเหรอมึง ตายห่าซะไอเวน แก้แค้นให้ roach กับ Ghost สำเร็จฮะ ไอไรห่าไอเวนไอเชฟเพิร์ด ไอคนทรยศ นี่เหมือนคล้ายๆเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งตาย เห็นแค่เรามองได้แค่ข้างซ้ายแล้วขวานิดเดียวเองครับ เหมือนจำลองว่าคนใกล้จะตายแล้วเนี่ย ภาพเริ่มเบลอๆแล้ว เริ่มจะตัดแล้วมั้งเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะโซฟเว้ยอย่าเพิ่งตาย อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้ยอ๋อก็จะไปเอากัปตันไพยังอยู่ใช่ไหมโอเคอยู่ โอ้ย ตาย <laughs> ฉันตีจนตัวแกปัดเลย กัปตันไพโซฟไอสบู ไอสบูไอสบู โคตรรักน้องๆเลย ใครวะ ไม่ใครอ่ะ เราต้องไปแล้วเร็วๆลุกขึ้นมา มันตายแล้วไอ้เชฟเพิร์ด สมควรตายหาแล้วมันอ่ะ โอ้ยตาย เฮ้ย คิดว่านายจะมาเร็วกว่านี้นะเพื่อน เออ จะดูสภาพนายจะดูไม่ดี มาช่วยฉันอุ้มศพนะใช่ใช่ฉันรู้จักที่หนึ่งอ่ะ อ่าก็จบครับสำหรับซีรีส์ Call of Duty Modern Warfare สอง ครับผมก็ขอลาด้วยฉากจบพิพิธภัณฑ์นะฮะ จะเงียบไปสักพักหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคก็ ก็ดูไปนะครับผู้สร้างนะฮะ เออจบแล้วทีนะฮะ เออซีรีส์นี้ทำประมาณ สองเดือนครึ่งป่ะน่าใช่นะ มาดูฉากของพิพิธภัณฑ์ทหารนะ มีเชฟเพิร์ด Shadow Company นะ อืม ดูไปก่อนเลยฮะ ฉากพิพิธภัณฑ์ ทหารนะ อาจจะมี Ghost มาด้วยนะ อืม เออ นั่งนึกจ่าเฟอร์รี่แล้วก็ สิทโทดันหายไปแล้ว <laughs> ภาคหน้าจะเจอกันอีกนะภาคสาม จ่าเฟอร์รี่กัปตันเอ้ยไม่ใช่กัปตันดิ จ่าสิเอ็ดดันนะ และจ่าสิโท อันนี้ก็เรียกผิดอยู่ได้นะ โอ้โห คนเดินเพียบเลยอ่ะ อันนี้ฉากที่ No Russia นะ No รัส No รัสเซียดิ No Russian แบบนี้ ไอมาคารอฟนะฮะ ภาคหน้าน่าจะเป็นตัวร้ายเหมือนเดิมอ่ะ อืมอันนี้ที่ภารกิจไอ้นี่ครับ ที่เราร่วมรบกับกัปตันไพนะนี่โซฟ กับ Ghost นะฮะ ไพรส์สแกโคหรือเปล่าเมื่อกี้นะเหมือนคุณคุณ สแกโคหรือโอโซนไม่รู้ฮะ อืม คนดูเยอะเลยเนี่ย <laughs> นี่ครับที่การตามล่า ไอโลฮัตแล้วก็การหนี ที่ริโอดันเจเนโรนะที่ประเทศบราซิล Ghost โรดแล้วแล้วก็กัปตัน soapmactavish นะ บูมเมอร์แล้วก็ รอยส์และบูมบูมเมอร์ฮะโอเค ตอนนั้นผมจำได้อยู่เรารอดกับบูมเมอร์แค่นั้นแหละ โอเค ตัดไปที่ห้องหนึ่งห้องไหนเนี่ยเนี่ย เออพิพิธภัณฑ์สวยปลดล็อกมานะ ใครอยากเห็นผมเล่นพิพิธภัณฑ์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมมีคอนเทนต์คิดอยู่ในหัวเพียบเลยกัน อันนี้ก็คือเครื่องบินที่เราหนีมาหนีไปจากประเทศบราซิลนะของนิโคลาย อันนี้ก็คือไอ้รถถังที่มันช่วยเรายิง อืมมันชื่อว่าจำไม่ได้อะทุกคน <laughs> จำได้ว่ามันช่วยเราอยู่ อันนี้ อันนี้ทิ้งระเบิดมั้ง ทิ้งระเบิด เออ อันนี้ไม่คุ้นครับ อ๋อ จำได้ละ ภารกิจแรกของเราเลย อันนี้คือการไปช่วย captainprice นะที่ รัสเซียนะ คุกนรกนั่นเอง ไป มีห้องไหนอีก ผมปรับไป แบบว่าภาพระดับระดับกลางเลย โอ้ สวยจุง โอ้คนนี้ห้องเยอะมากนี่นะ คนเยอะมาก อันนี้คือภารกิจที่เราไป ชิงตัวประกันนะที่ แท่งกุญเจาะน้ำมัน โซฟและ roach นะ แล้วก็ Ghost ไอผีนั่นเอง อืม ตอนนี้เราไปกับหน่วยซิลนะ จำได้อยู่ อืม อันนี้คือภารกิจสุดท้ายของ Ghost นะฮะ Loose End นี่คือโอโซนแล้วก็ สแกโคนะฮะ Ghost นะฮะ เป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยอะ มี Juggernaut ด้วยเมื่อกี้ได้เห็นอยู่แวบๆหนึ่ง ใส่ใช่ปะ The Hulk ป่ะน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือตอนที่เราขึ้นไปบนนั้นแล้วนะ แท่งกุญเจาะ ก็มีตัวประกันแล้วก็โซฟนะ จำได้อยู่ เอ็ม พี ไฟว์ อืม อันนี้ก็ ภารกิจ ไอ้ไม่ได้ภารกิจดิตอนฝึกซ้อมนะ อืม จากเฟอร์รี่ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ <laughs> พิพิธภัณฑ์ คลิปหน้า คลิปหน้า นี่ครับ ภารกิจ ภารกิจอะไรวะ จำไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> Exodus เออ ภารกิจ Exodus นะฮะ มันมี Juggernaut ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ แล้วก็จบนะครับผม ภาพที่ ไอ้ที่ผมอ่านเนี่ยไม่ <laughs> ไม่ได้อ่านเลยตรงชื่อใครทำบ้างเลย อ่ะ ดูแต่นี่ฮะ ละคร ก็จะจบแล้วครับผม โอเค Infinity Ward นะครับ Special Thank you บ๊ายบาย ก็จบอย่างสมบูรณ์ครับ ซีรีส์ Call of Duty Modern Warfare สอง นี่ Activision นะฮะ Production เลย มา ไปเรื่อย จนจบฮะ เหมือนดูหนังตอนเนี้ย <laughs> อืม อืม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงสองพันเก้า นี่ก็คือโลรูปสุดท้ายนะฮะ ของหน่วย Task Force นะครับผม มีโซปมีจ่าเฟอร์รี่ มี Ghost จ่าสิบเอ็ดดันนะ โอเค ก็จบ บ๊ายบายครับ ถ้าคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยเด้อ บ๊ายบายจ้า
Two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.